ตาพี่พร อ่า สุพรสุสุเพ็งนะครับผม นามสกุลสามีนะครับ สามีเป็นคนใต้นะครับโกสตาร์ในสายงาน เพิ่นลองกินใน อ่าตัวโรสไวท์ดิ้งซึ่งเป็นคอลลาเจนซองเป็นซองนะซองหนึ่งนะหมื่นมิลลิกรัมนะครับ อ่าหมื่นมิลลิกรัมนี่ ถ้าเราไปซื้อไอ้ที่เป็นกล่องๆเข้ามาขายกล่องละสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยทั้งกล่องนะสู้ซองเดียวไม่ได้
จ้ะ
อืม เท่ากับที่เป็นเม็ดๆนะประมาณสิบสองเม็ดอะซองหนึ่ง
กินมาหมดหนึ่งกล่องแล้วแล้วก็ ผม ผมมันมีมันเป็นผมแห้งผมไม่ชุ่มชื้นนะ
อืม
แล้วก็พอกินมาหมดกล่องหนึ่งมันก็ผม ผมมันไม่แห้ง
อืม
แล้วก็ผิวผิวก็ดีขึ้นนะ
ผิวก็ดีขึ้น
จ้ะ
ผมไม่แห้ง ผิวดีขึ้น
จ้ะ
ดีตรงไหนบ้างดีตรงหัวเข่าหรือว่าดีตรงใบหน้า
เขา เขาก็ดีขึ้น
เข่าก็ดีขึ้นนะ เข่าก็ดีขึ้น
ค่ะ
ผิวพรรณก็ดีขึ้น
ค่ะผิวหน้า
อ่าผผิวกายหรือผิวหน้า
หน้าก็ชุ่มชื้น
ผิวกายหรือผิวหน้า
ผิวหน้าก็
ผิวหน้าก็ชุ
ใสขึ้น
ใสขึ้นเนาะ
ค่ะ
อ๋อหมื่นมิลลิกรัม
ค่ะ
หนึ่งกล่องนี่มีสิบซองคือหนึ่งแสนมิลลิกรัมนะครับ
ค่ะ
ครับหนึ่งแสนมิลลิกรัมหนึ่งกล่อง สมาชิกก็จะมีราคาพิเศษนะครับผมรีบเป็นสมาชิกนะครับ พี่พรเป็น Gold Star นะครับผม ถ้ามีผมมีผิวมีเข่า
ค่ะ
ฟันคงจะพิสูจน์อะไรไม่ได้นะยิ่งมันฟันไม่ร่วงด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าเป็นคอลลาเจนเข้มข้นมากพวก
ก็
<laughs>
แต่ก่อนก็หาเงินให้ลูกเยอะแล้วส่งเรียนจบแล้ว
อ่ะ ตอนนี้ตอนนี้จบหมดแล้ว
ค่ะทีนี้ให้ตัวเอง
ให้ตัวเองว่างเนาะอันนี้อ่ะ
ตัวเองบ้าง
อ๋อส่งตัวเองวันนี้นะ
<laughs> ค่ะ <laughs> อายุมากแล้วก็ส่ง
อ่าก็เราต้องดูแลตัวเองนะครับผมถูกต้องแล้วเพราะว่าการอายุ
ค่ะ รักตัวเองก็
อายุยืนยาวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยครับ มันจะได้เห็นโลกที่สวยงาม ยิ่งเราอายุเยอะยิ่งยิ่งหาเงินได้นะ
พอ พออายุมากแล้วก็รักตัวเองบ้าง
อ่าโอเคนะครับ หลายอย่างอยู่ นึกออกแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ <laughs>
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตัดต่อ